เที่ยวไทยอุ่นใจได้ ททท.เร่งเสริมความเชื่อมั่นการเดินทางท่องเที่ยวไทย เปิดตัวตราสัญลักษณ์ Trusted Thailand พร้อมยกระดับมาตรฐานเสริมความมั่นใจนักท่องเที่ยวทุกย่างก้าว เตรียมนำร่องประเมินโรงแรมที่พัก เริ่มภายในกันยายนนี้ กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา โดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ททท.จัดกิจกรรมฟื้นฟูความเชื่อมั่นในการเดินทางท่องเที่ยว พร้อมเปิดตัวตราสัญลักษณ์ Trusted Thailand ชี้ความปลอดภัยเป็นหัวใจสำคัญของการเดินทาง เตรียมยกระดับผู้ประกอบการด้านการท่องเที่ยว ผ่าน สี่ เกณฑ์ประเมินหลัก ประกอบด้วย มาตรการรักษาความปลอดภัย การชำระเงิน การสื่อสารภาษาต่างประเทศ การเดินทางเข้าถึง และเชื่อมต่อระบบขนส่งสาธารณะ โดยจะเริ่มนำร่องโครงการกับผู้ประกอบการกลุ่มโรงแรมที่พัก ตราสัญลักษณ์นี้จะเป็นเครื่องหมายแห่งความเชื่อมั่น ช่วยให้นักท่องเที่ยวเลือกใช้บริการได้อย่างมั่นใจ พร้อมสัมผัสประสบการณ์ท่องเที่ยวไทยอย่างอุ่นใจและประทับใจในทุกมิติ โดยจะเริ่มให้ผู้ประกอบการสมัครเข้าร่วมขอรับตราสัญลักษณ์ตั้งแต่เดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้
ของท่านนายกรัฐมนตรีนะครับแล้วก็ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬานะครับในการที่จะสร้างความ trust ก็คือความมั่นใจกลับมาให้ประเทศไทยอีกครั้งหนึ่งในทุกมิตินะครับเพราะฉะนั้นก็เลยเกิดในส่วนของงบกระตุ้นนะครับในการที่จะมาสร้างภายใต้คอนเซปต์นี้ Trusted Thailand นะครับคือคือความเชื่อมั่นอีกครั้งหนึ่งให้ประเทศไทยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในการจัดกิจกรรมวันนี้นะครับก็จะได้รวบรวมนะครับในทุกภาคีที่เกี่ยวข้องนะครับทั้งในเรื่องของ กรมการขนส่งนะครับกรมการปกครองทททนะครับตำรวจท่องเที่ยวนะครับแล้วก็กรมการท่องเที่ยวนะครับสมาคมโรงแรมนะครับแล้วก็มีทาง Grab นะครับมาร่วมด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยในภาครัฐภาคเอกชนภาคประชาชนนะครับครั้งนี้เป็นการรวมพลังกันอีกครั้งหนึ่งครั้งใหญ่นะครับเพราะว่าในที่ผ่านมามีปัจจัยภายนอกปัจจัยที่ควบคุมไม่ได้ในบางมิตินะครับทำให้กระทบในเรื่องของมิติในเรื่องของการท่องเที่ยวในบางประเด็นนะครับครั้งนี้ก็เป็นการรวมพลังกันอย่างครั้งยิ่งใหญ่นะครับแล้วก็มาประกาศอีกครั้งหนึ่งว่าประเทศไทยมีความพร้อมมากเหลือเกินในการเดินทางในการตัดสินใจมาท่องเที่ยวมาลงทุนนะครับแล้วก็เรื่องของการดูแลความปลอดภัยเรื่องของการ tracking เรื่องของ ซี ซี ที วี นะครับเรื่องของการสื่อสารเรื่องของการ payment ต่างๆเนี่ยตอนนี้เราหลอมรวมมาทั้งหมดภายใต้ สโลแกนใหม่ที่เราจะได้เห็นนะครับคือ Trusted Thailand นะครับโดยจะเริ่มในมีสี่คุณสมบัติในการที่ต้องตรวจสอบนะครับแล้วก็ในเฟสหนึ่งเนี่ยก็หวังว่าจะมีผู้ประกอบการเข้าไปประมาณ ห้าพัน รายนะครับในการที่จะกระตุ้นกระทุ้งแล้วก็เรียกคืนความเชื่อมั่นให้นักท่องเที่ยวทั้งไทยและเทศครับ
ลักษณะที่จะได้ก็คือมันจะเป็นป้ายเป็นสัญลักษณ์หรือว่ายังไงครับท่าน
เป็นโลโก้
ใช่ครับก็จะได้เป็นโลโก้นี้นะครับหากท่านได้ได้ ลงทะเบียนนะครับแล้วก็ ตรวจสอบในคุณสมบัติทั้ง สี่ ประเด็นนะครับในกรอบใหญ่ๆ เพราะฉะนั้นหากท่านผ่านคุณสมบัติตรงนั้นผ่านเกณฑ์ตรงนั้นก็จะถูกคัดเลือก แล้วจะได้สแตมป์นี้เป็นสแตมป์ของความมั่นใจนะครับเพราะฉะนั้นนักท่องเที่ยวเวลาสแกนเข้าไปเวลาจะจองผ่านระบบใดก็ตามเห็นโลโก้นี้นะครับก็จะสร้างความมั่นใจให้เขานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโลโก้นี้สร้างความมั่นใจหากเดินทางไปที่ไหนมีโลโก้นี้ที่ติดไว้อยู่ อันนั้นก็แปลว่าผ่านเกณฑ์ในการตรวจสอบในความปลอดภัยทั้งหมดไว้แล้วครับ
มันจะช่วยกระตุ้นตลาดอันไหนที่แบบว่าอยากจะได้เป็นพิเศษนะครับท่าน
ครับก็อันนี้เราโฟกัสในใน grouping ของตลาดจีนก่อนนะครับซึ่งมีผลกระทบอย่างยิ่งนะครับเพราะฉะนั้นดูจากสาระที่เราทำเข้าไปไม่ว่าในเรื่องของ payment gateway นะครับก็คือจะมี WeChat มี Alipay นะครับในการที่จะสร้างความ trust ในระบบของ gateway การจ่ายเงินนะครับเรื่องของโรงแรมเนี่ยบางทีเนี่ยเขาต้องการว่าพักโรงแรมนี้แล้วความปลอดภัยคืออะไร การเดินทางตั้งแต่ take off จากสนามบินนะครับนั่งรถโลจิสติก connectivity ไปถึงโรงแรม ตรงนี้มีความปลอดภัยใช่หรือไม่ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันสร้างความ trust ให้กับนักท่องเที่ยวในการที่จะเลือกการเดินทางนะครับในขณะเดียวกันก็ในเจ้าหน้าที่นะครับท้องที่ท้องถิ่นก็ง่ายในการที่จะ tracking เหมือนกันว่าเวลาไปมาเนี่ยมันเป็นการ two way นะครับระหว่างของภาครัฐกับนักท่องเที่ยวที่เดินทางมา เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องที่เราเน้นย้ำคือความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวครับ
คาดว่าจะช่วยกระตุ้นเรื่องของตัวเลขโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวจีนเนี่ยในช่วงปลายปีช่วงที่เหลือได้ขนาดไหนครับท่าน
เอาอย่างนี้นะครับว่าตอนนี้นะครับตัวเลขของนักท่องเที่ยวจีนนะครับยังเป็นอันดับหนึ่งที่เดินทางมาไทยนะครับเมื่อวานก็ยังเป็นหมื่นต้นๆอยู่นะครับอันดับสองก็เป็นมาเลอันดับสามเป็นอินเดียนะครับเพราะฉะนั้นในตัวเลขจริงๆแล้วเนี่ยของหรือยอดจองต่างๆโรงแรมทั่วประเทศไทยเนี่ยไม่ได้ drop ลง สิ่งที่หายไปคือเรื่องของความ trust ความรู้สึก feeling sentiment ว่าประเทศไทยยังมีความพร้อมหรือไม่นะครับไม่ว่าจะเรื่องของอุทกภัยก็ดี เรื่องของเหตุการณ์ที่ไม่พึงประสงค์ก็ดีนะครับซึ่งสาระจริงไม่ได้เกี่ยวเรื่องของมิติการท่องเที่ยวและบริการเลยนะครับแต่ว่าโดนกระทบเต็มๆใน Impact นั้นสิ่งที่จะแก้ต้นตอ pain point หลักจริงๆก็คือสร้างความ trust นะครับเพราะฉะนั้นตัวเลขที่จะกระโดดสูงขึ้นหรือจะเท่าเดิมเพราะตัวเลขไม่ได้ตกลงมากนะนะครับสิ่งที่สร้างความมั่นใจการที่จะตัดสินใจเลือกจะไป destination ไหน นักท่องเที่ยวเขาเลือกได้เยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะเลือกทางมาไทยนั่นคือความมั่นใจที่จะเกิดขึ้นในประเทศไทยในทุกมิติครับเพราะฉะนั้นก็จะเป็นตัวเลขในการที่จะสามารถกระทุ้งตัวเลขในช่วงของไตรมาสสี่ได้เป็นอย่างดีครับ
คือสถานการณ์
เราได้ใช้เครือข่ายของประชาสัมพันธ์ในต่างประเทศยังไงบ้างครับสำหรับโครงการนี้
ครับเรามีททท.สำนักงานนะครับทั่วโลกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราได้มีการพูดคุยนะครับโดยเฉพาะในตลาดคลัสเตอร์ที่เราต้องโฟกัสอย่างเช่นจีนนะครับเราก็มีห้าสำนักงานใหญ่อยู่ที่ประเทศจีนนะครับในอีกกลุ่มคลัสเตอร์ไม่ว่าตลาด short อื่นตลาด long haul ที่กำลังขยายผลนะครับไม่ว่าเป็นตลาดไกลอย่างเงี้ยเราก็มีการผลักดันมีการ พี อาร์ มีการกระตุ้นทั้งในเรื่องของนโยบายตัว policy แล้วก็หนึ่งในนั้นก็คือเรื่องของความ Trusted Thailand ด้วยครับ
สถานการณ์ตอนนี้ที่มันยังยืดเยื้ออยู่ครับแนวชายแดนเนี่ยมันจะมีผลกระทบต่อความเชื่อมั่นขนาดไหนต่อให้ได้ป้ายนี้มาแล้วเพราะว่าตลาดจีนมันค่อนข้างจะบอบบางพอสมควรนะ
ครับก็ต่างกรรมต่างวาระนะครับก็คืออย่างสถานการณ์ชายแดนนะครับก็ไม่ได้มี สถานที่ท่องเที่ยวที่ที่ จะบอกไม่กระทบเลยก็คงไม่ใช่นะครับแต่ว่าต้องต้องให้ความไว้วางใจและให้ความสบายใจกับทุกท่านนะครับที่ว่าทางเจ้าหน้าที่ที่ทำงานอยู่ตรงหน้าด่านนั้นนะครับสามารถสร้างและรักษาสถานการณ์ได้เป็นอย่างดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมิติของการท่องเที่ยวหากเราโฟกัสในคลัสเตอร์อื่นใน corridor อื่นนะครับก็มี corridor มากมายนะครับไม่ว่าจะเหนือทางอีสานนะครับหรือทางภาคกลางที่สามารถเดินทางเข้ามาได้เพราะฉะนั้นครับเวลาเรา เราโฟกัสเนี่ยเราก็ต้องดูว่าตรงไหนที่ต้องโฟกัสในประเด็นไหนตรงไหนที่เราจะเสริมและเติมในประเด็นไหนได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในตัวของโครงการนี้เราทำทุกมิติในการที่จะกระตุ้นกระทุ้งในฝากฝ่ายนั้นก็ต้องเป็นเรื่องของความมั่นคงนะครับนั่นเป็นความ trust อีกแบบนะครับ trust ในการสร้างความมั่นคงมั่นใจให้ประชาชนที่อยู่ในเขตชายแดนนั้นนะครับส่วนของมิติตรงนี้เราก็เสริมความ trust นะครับในเรื่องของมิติด้านการท่องเที่ยวในภูมิภาคอื่นที่สามารถรณรงค์สร้างสรรค์ในการที่จะสมดุลนะครับหยินหยางในสถานการณ์ปัจจุบันของทั้งประเทศไทยได้นะครับ
ไม่กระทบนะ
เราเราไม่ได้มองว่าเป็นการกระทบนะครับในขณะเดียวกันจะเป็นการเสริมและเติมกันและกันด้วยซ้ำนะครับเพราะฉะนั้นในมิติของการท่องเที่ยว
เติมความมั่นใจ
ความมั่นใจมีมองได้ในหลายบริบทนะครับหากเรามองโฟกัส zoom in ไปเรื่องของความมั่นใจด้านการท่องเที่ยวก็อย่างที่เราได้ฉายภาพไปนะครับความมั่นใจในแผ่นดินแดนของประเทศไทยเราก็ต้องสร้างความมั่นใจความมั่นคงอีกอีกมิติหนึ่งนะครับ
โอเคค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ดีมาก